สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ข้าพเจ้าจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเลือกดูชมนะคะ ว่า อุปกรณ์ option อีกอย่างหนึ่งสำหรับหน้าร้อนนะคะ นี่ค่ะก็คือ พัดลมมือถือพกพานะคะ น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมี option ต่างๆ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็น Aroma Ring Fan นี่มีกลิ่นอโรมาด้วย นี่ option นี่ตัวนี้ก็ Clever in R นี่มี option ต่างๆนะคะ Clever in R น่ารักนี่ นี่อันนี้ก็น่าสนใจ เป็นพัดลม3ได้3แบบ ติดตั้งก็ได้ อ๋อพกติดร่ม พกพาติดร่ม พกกับร่มไปด้วย ตั้งแบบนี้ก็ได้ ตั้งแบบนี้ก็ได้ อ๋อแล้วก็ถือก็ได้ อ๋อ Umbrella Fan อ๋อเป็นมือถือสำหรับติดร่มนี่นะคะ option อันนี้เอาไว้แขวน นี่ไว้แขวน น่ารัก นอกจากนี้ก็มีเนี่ยค่ะ เป็นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ สำหรับเวลาถ้าเกิดมันต้องใช้ถ่านใช่ไหมคะ อ๋อ มีหลายไซส์ วันนี้ไซส์ขนาดใส่แบบเล็กๆขนาดเท่ากับลิปสติกได้เลย เล็กๆโทเกชิบิ โทเกชิบิ นี่ไซส์ นี่โอ้นี่ ค่ะ รุ่นนี้สองหัว อ๋อ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ค่ะฝ่ามือจึ๊กๆเล็กๆอ๋อ นี่ทำ option นี้ก็สวย นี่ปรับระดับได้ด้วยรุ่นนี้ปรับระดับ นะคะ ขึ้นลง นี่รุ่นหิ้ว เหมือนวิทยุค่ะหิ้วเป็นโตหิ้ว หลายแบบ สวย นี่รุ่นสองหัว อ๋อสอง สองพกพา นี่รุ่น แบตเตอรี่แลมเหรอ เล็กๆพกพา แบตเตอรี่หมดแล้ว อ๋อ นี่ค่ะเล็กมาก อันนี้เป็น มิ้นท์สเปรย์สำหรับใส่สเปรย์นะคะ ฉีดเวลาอากาศร้อนๆนี่นะคะ อันนี้พาดคอเลยค่ะรุ่นนี้พาดคอค่ะ นี่นะคะ ญี่ปุ่นเขาไม่มีสงกรานต์นะคะร้อนจัดแบบของเรานะคะนี่น่ารัก น่ารักจัง
慎重な人だなぐらいじゃない今なら。
นี่อันนี้ให้เป็นรูปผลไม้น่ารักเย็นๆ เอ๊ะแล้วนี่จะเป็นรุ่นอะไรเนี่ย ไอแฟนอ๋อ เป็นพัดลมค่ะ พัดลม option นี้ น่ารักดี นี่ค่ะ option คลายความร้อนนะคะเป็นแผ่นแปะ cooler นะคะคลายความร้อน นะคะ นี่อันนี้เป็นแผ่น นะคะ แล้วก็สเปรย์ฉีดนะคะเพิ่มความเย็น นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะขายดีอันดับหนึ่ง นะคะ หมายถึงว่าของคอสเม่นะคะได้ติดอันดับหนึ่งนะคะเป็นสำหรับ UV นะคะในช่วงหน้าร้อน นี่ค่ะรุ่นนี้ นะคะ ไอครีมกันแดดค่ะสำหรับหน้าร้อนนะคะตัวนี้ สำหรับหน้าร้อนเขาจะมีครีมกันแดดหน้าร้อน แล้วก็ไม่ใช่หน้าร้อน ผ้าเช็ด ผ้าเย็นนะคะอันนี้ผ้าเย็น ความ powder spray สเปรย์ให้ความเย็น Cool sheet ยังมีกลิ่นอายของหลงเหลือ เป็น cool gel sheet นะคะ ของตอนช่วงโอลิมปิก อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะคะ นี่ cool gel นะคะ นี่ option สำหรับช่วงหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อน ต้องบอกเลยก่อนนะคะว่าหน้าร้อนของญี่ปุ่นเนี่ย ลมเขาจะเป็นลมร้อนค่ะ เหมือนซาวน่าค่ะ แล้วแอร์เขาก็จะประหยัดนะคะ ใช้อยู่ที่ 25 องศาค่ะ จะร้อนแค่ไหนก็ 25 องศาค่ะ อย่างบางบริษัทนะคะ นั่งทำงานกันไปค่ะ 27 ค่ะ นี่ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือจะต้องใช้หาตัวช่วยกันเองค่ะ อุปกรณ์นะคะ Arm Cool นี่ Arm Cool อ๋อ how to cool อ๋อ UV อ๋อ UV cut ด้วย UV cut 95 องศาให้เปียกน้ำ บิดน้ำออกแห้งปุ๊บอ๋อสำหรับใส่แขนให้เย็นๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนอกจากเสื้อผ้านี่คือสไตล์ที่ต้องใส่นะคะ ช่วงหน้าร้อนหมวก ก็นี่ค่ะเพื่อนๆ จะพามาแนะนำช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ